สวัสดีครับ มาสวนครับ มาเบิ่งสวน ทางเริ่มแห้งแล้วครับ ฝนบ่ตกสองมื้อ บ่ตกสองมื้อครับ ทางเริ่มแห้งแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำอยู่ครับ มาเบิ่งไอ้เชื้อเห็ดครับ เอาเชื้อเห็ดมาโรยนะ ก็เลยมาเบิ่งนำเป็นได เอามาโรยไอ้ต้นยางนาครับผม ยางนา ทางเข้าสวนครับ ได้อยู่มั้ง 10 ปีอะ <laughs> บ่ฮอดดอก 5-6 ปี ต้นใหญ่อยู่ครับ ปลูกง่ายครับ ยางนา ปลูกง่าย เกิดทุกที่ ในทางเข้าสวนครับ มาเบิ่งไอ้ฝนมันบ่ตกสองมื้อก็เลยมาเบิ่ง มื้อวานบ่ได้มาเบิ่งครับ มื้อวานบ่ได้แวะเบิ่ง ก็เลยมื้อนี้ก็เลยแวะมาเบิ่ง เบิ่งน้ำอยู่นาครับ โอ้ย บ่มีน้ำเลย ตกอยู่ แต่ว่าตกแฮงแบบใดดอก แฮงแบบแป๊บเดียว วันนี้ก็ริน รินซื่อๆ หมดมื้อ บ่พอได้น้ำ ได้ยินแต่เสียงไอ้ เขาเอาเลื่อย เอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดข้าวครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำก็เลยตัดข้าว ถ้าน้ำ บ่ตัดมันก็ตาย มันก็เหี่ยว ก็เหลือง หญ้าขึ้นนำ โอ้ นี่ เขากรีดยางแล้วครับ ป่ายาง เขาเริ่มกรีดยางอีกแล้วครับผม 2 อาทิตย์ที่แล้วเอาปุ๋ยมาใส่ครับ นี่ปุ๋ย ปุ๋ยยังบ่ละลายเลย เก่งแต่คือปุ๋ย คือปุ๋ยปลอมบ่ ถืกน้ำฝนก็บ่ละลายเลย ถืกน้ำฝนก็บ่ละลาย ยางออกดีอยู่ครับ ยาง 1,600 ครับ ยางพารา กิโลเท่าไหร่เนาะ กิโลละ กิโล 28 บ่ 28 บาทนี่แหละ คันยางประมูลก็ 31 บาท คันยางขายสดก็ 28 บาท ต้นสักครับ นี่ทางเข้า อันนั้นก็ทางเข้า เข้ามากันย่างมานี่ครับ นี่ สองฟากทางก็เป็นต้นสัก ต้นสักกับต้นประดู่ครับ ต้นพะยูงนำ ปลูกไว้ยามมาเล่นยามแลง ไอ้หน้าแล้งครับ หน้าแล้งมันสิเย็นสบาย น้ำฝนก็มีแต่นี่แหละ อยู่ปลายๆ อยู่เทิงบ่มีน้ำเลย แต่ท้ายไอ้นามีอยู่ เอาต้นไอ้ยางนามาปลูกนะครับ ยางนา ปลูกใส่ไอ้ระหว่างไอ้คันนา คันนาสองคัน ปลูกมะพร้าวก็ปลูกต้นยางนาครับ บรรยากาศ นี่ต้นสัก ต้นสักก็เกิดดีครับ ปลูกง่ายนะต้นสัก ต้นสักก็ปลูกง่าย ต้นสัก ต้นยางนานี่ครับ ปลูกง่าย ง่ายๆ ส่ำกับไอ้ต้นยูคาล่ะครับ ยูคาก็ปลูกง่าย แต่ว่ายูคาผมบ่มาปลูก เฮ็ดให้น้ำเสีย แล้วมันดูดอาหารเก่งโพด ต้นยูคานะ ดูดอาหารเก่งเพราะหยัง เพราะว่าราก ฮากมันอยู่ตื้น มันอยู่ตื้น มันก็เลยดูดอาหารได้เก่ง มันขยายออกข้างๆ ฮากมันตื้น ต้นไม้คันฮากมันตื้นๆ นี่ คันฮากอย่างนี้มันจะเกิดเร็วครับ คือต้นตะขบนี่แหละ ฮากมันน่ะ เลื้อยไปทั่วน่ะ มันเกิดเร็ว มันใหญ่เร็ว มันดูดอาหารได้ดีนะครับ อันนี้พะยูงนะครับ นี่พะยูง 20 ปีอะ 20 ปีติ จั่งสิใช้ประโยชน์ได้ เอาแก่นมันไปเฮ็ด ไอ้หยังก็ เขาเอาแก่นมันไปเฮ็ดพวกของมงคล พวก แต่ประเทศเพื่อนบ้านเขาเอาไปเฮ็ดไม้ตะเกียบบ่ ต้นพะยูง เฮ็ดพวกหมู่โต๊ะบูชาอิหยังอิหยัง ไม้พะยูง นี่ก็พะยูงครับ นี่อยู่ท้ายๆ แล้วครับ ท้ายๆ สวนละ ทั้งท้ายก็ปลูกต้นไอ้ยางนาครับ มันปลูกง่ายก็เลยปลูกแต่ยางนา ส่วนมากนะ นี่ครับ อันนี้สาบัวครับ ลอกใหม่ เห็ดหยังบุนี่ เห็ดเบื่อบ่ บ่ฮู้เห็ดหยัง ครับ อันนี้สระลอกใหม่ครับ ที่ปลูกบัว บัวหลวง บัวไหว้พระนะครับ นี่มะนาว มาเบิ่งน้ำอยู่นาฝั่งนี้ครับ โอ้ นก ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 ครับนี่ บ่าย 3 บ่าย 3 3 โมงแลง บรรยากาศครับผม มื้อนี้บ่ค่อยมีลมปานใด ฮ้อนอยู่ครับ แต่ว่าเมฆหลายอยู่ครับ ต้นบักนาวเป็น มัน ใบมันไหม้เนาะ หญ้าขึ้นหลายครับ บ่ได้มาตัดต้น ตัดหญ้า ว่ามื้ออื่นว่าสิมาตัดหญ้านี่แหละ ก็เลยมาเบิ่งก่อน อันนี้ก็ปลูกไว้ต้นเดียว อันนี้ลำดวนครับผม ลำดวน ปลูกไว้หลายอย่าง โอ้ เซาฮ่มกันครับ ฮ้อน ยาง เอา โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศ อันพู้นกะทางไปหมู่บ้านครับ ไฮ่สวนไฮ่ติดทางเข้าหมู่บ้านครับผม นี่มอไซค์ไป ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 100 เมตรครับ โอเคครับผม โอเคครับ เอาบรรยากาศไฮ่นามาฝากครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ จั่งใดฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยครับ ครับผม เสียมาฝากอีกครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ